พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ B องค์นี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆด้วย ขอบกระจกนะฮะ จนถึง การแตกลายงา เนื้อจะออกอม อมแดงนิดหน่อยนะครับ นะฮะ นะครับผม แล้วก็ฐานล่างจะค่อนข้างที่จะ ออกจะเป็นร่องเล็กน้อยนะครับแต่ถือว่าองค์นี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะฮะเห็นไหมครับฐานสิงห์ ฐานรอง นะฮะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นเข่าท่านนะฮะ ที่จะมีเส้นเนี่ย ขีด ขีดค่อนข้างที่จะชัดเจน จนมาถึงวงแขนนะครับ เห็นไหมครับ แขนซ้ายจะเว้า สูงกว่าแขนด้านขวาเห็นไหมครับ นะฮะพระเศียรที่ตรง นะฮะ องค์นี้จะไม่มีไม่มีไม่มีเส้นรองนะไม่มีไม่มีเส้นเส้นทิพย์นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นพิมพ์ B นะครับเพื่อนๆนะฮะขอบกระจก ครับผม นะฮะขอบกระจก จะมาชิดด้านนี้ นะครับแล้วก็ เอ่อระฆังนะครับผม ที่จะมาหลดจะหลดทางด้านซ้าย ถือค่อนข้างถือว่าค่อนข้างที่จะ เนื้อหาค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับ ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่ ที่สวยงามนะครับ นะฮะเรามาดูทาง ด้านข้างกันนะครับ นะเก่าเดิมนะครับ เก่าเดิม ขอบด้านบนเนี่ยสวยผมส่องแล้วเห็นไหมครับ จะเฉียงจะเฉียงออกมาทางด้านนี้ เห็นไหม จะสวยด้านบน นะฮะ เป็นรอยเก่าเดิมนะฮะ อันนี้ด้านข้าง เนื้อจะออกคล้ายๆเหมือน กาบแดงนะฮะกาบแดง นี่ก้นท่านนะ ครับ เรามาดูทางด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ เดิมๆเนื้อเดิมนะฮะเนื้อจะออก เอ่อแดงแดงเหลือง จะออกแดงเหลืองผสมกันนะฮะ นะฮะ ถ้าเป็นถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ อ่ามีเส้นทิพย์นี่ก็โอ้โหน่าจะงดงามครับองค์นี้ นะครับแต่ค่อนข้างที่จะหายาก นะฮะ ใช่ไหมจะจะมีรอยทุกอย่างนะฮะรอยอัดแน่นนะฮะเห็นไหม เห็นไหมคราบคราบเหลืองคราบแดงแล้วก็มีรอยแป้งปะ นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ครับผม ถือว่าเดิมครับองค์นี้เดิมๆนะฮะ ก็ห้อยได้ครับผมเอาไว้ห้อยห้อยคอได้ ใช้เรื่องงานเรื่องการได้ครับผม เนี่ยเดิมๆนะครับ เห็นขอบกระจกไหมฮะ องค์นี้จะแป้งปะจะค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะจะหนักทางแป้งเยอะ ครับผม เป็นพิมพ์ B นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยงาม สวยงาม พระเดิมนะครับพระเดิม ใส่กรอบขึ้นคอก็ใช้งานได้เลยนะครับ แคล้วคลาดรวยเฮงครับผม เอ่องดงามเลยนะฮะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ B นะครับผม วัดระฆังโฆสิตาราม สำหรับผู้ที่ศึกษาพระเครื่องนะฮะพระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จโต นะฮะ ครับผมขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆ